เหตุการณ์ไม่สู้ดีที่ขอนแก่น สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปสุดท้ายทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญกันต่อครับ ในปีพ.ศ. 2471 ระหว่างนี้พระอาจารย์กงมาก็ได้ติดตามหลวงปู่สิงห์กับพระภิกษุสามเณรรวมกันประมาณ 80 รูป เดินทางเที่ยววิเวกไปในสถานที่ต่างๆ และได้เทศนาอบรมศีลธรรมแก่ประชาชน จากการขอร้องของเจ้าเมืองอุบล เมื่อจวนเข้าพรรษาได้ไปพักจำพรรษาอยู่ที่บ้านหัวงัว อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นบ้านญาติของหลวงปู่สิงห์ ในช่วงที่หลวงปู่สิงห์อยู่ที่บ้านหัวงัว ท่านก็ได้ทราบข่าวจากท่านพระอาจารย์จันเขมิโย เมื่อครั้งที่ยังเป็นพระครูพิสารอรัญญเขต เจ้าคณะธรรมยุตจังหวัดขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดศรีจันทราวาส ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งท่านพระอาจารย์จันเขมิโย ก็เป็นญาติของหลวงปู่สิงห์ด้วย ว่าทางขอนแก่นมีเหตุการณ์ไม่สู้ดี ขณะนั้น พระอาจารย์ฝั้นซึ่งจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์หนองหน่อง บ้านหัวทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม ก็ได้มากราบนมัสการ และได้ร่วมปรึกษาหารือกับหลวงปู่สิงห์และพระอาจารย์มหาปิ่นในเรื่องดังกล่าว เมื่อปรึกษาหารือกันเสร็จแล้ว ก็เห็นควรว่าต้องลงไปช่วยพระอาจารย์จันเขมิโย เมื่อเห็นพ้องต้องกันแล้ว ต่างก็แยกย้ายกันออกเดินทาง โดยกำหนดให้ไปพบกันก่อนเข้าพรรษาที่วัดเหล่างา จังหวัดขอนแก่น เมื่อเป็นดังนั้น ชาวอำเภอยโสธร มีอาจารย์ริน อาจารย์แดง อาจารย์อ่อนตาเป็นหัวหน้า พร้อมด้วยชาวบ้านได้จ้างเหมารถยนต์ให้2 คัน ท่านและคณะได้พากันออกเดินทางจากอำเภอยโสธรโดยทางรถยนต์ ไปพักแรมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด1 คืน แล้วออกเดินทางต่อไปพักที่ดอนปู่ตา จังหวัดมหาสารคาม ที่ชาวบ้านกล่าวกันว่าผีดุ แต่ก็มีชาวบ้านและข้าราชการพากันมาฟังเทศน์มากมาย จากนั้นคณะของท่านก็เดินทางต่อไปถึงบ้านโนนยาง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และได้ไปรวมตัวกันอยู่ที่วัดเหล่างา ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองขอนแก่น ที่เมืองขอนแก่นในขณะนั้น หลวงปู่สิงห์และพระอาจารย์มหาปิ่นได้พบว่าเหตุการณ์ก็ไม่สู้ดีตามที่พระอาจารย์จันเขมโยว่าไว้ ซึ่งเรื่องนี้หลวงปู่อ่อนยานสิริ ซึ่งในสมัยนั้นท่านได้ร่วมไปกับคณะธุดงค์ด้วย ท่านได้เขียนไว้ในหนังสืออัตโนประวัติของท่านว่า ข้าได้พักอยู่กับพระอาจารย์สิงห์ฟังเสียงพวกโยมคนเมืองขอนแก่นไม่เคยเห็นพระกรรมฐานตื่นเต้นกล่าวร้ายติเตียนกันไปสารพัดต่างๆนานามิใช่เขาตื่นเต้นไปทางเลื่อมใส ชาวเมืองขอนแก่นพากันตื่นเต้นอย่างเห็นพระกรรมฐานเป็นสัตว์เรียกพระกรรมฐานว่าพวกบักเหลืองคำว่าบักเหลืองนี้เขาว่าพระกรรมฐานทั้งหลายเป็นงูจงอาง ฉะนั้นเวลามีคนออกมาดูพระกรรมฐานพวกเขาจำต้องมีมือถือไม้ค้อนกันมาแทบทุกคน เมื่อมาถึงหมู่พวกข้าแล้วชาวเมืองขอนแก่นจะถือค้อนเดินไปมาเที่ยวดูพระเณรที่พากันพักอยู่ตามร่มไม้บางกลุ่มก็ยืนเอาไม้ค้อนค้ำเอวยืนดูกันอยู่ก็มีพอควรแล้วก็พากันกลับบ้านพร้อมกับเสียงร้องว่า เห็นแล้วละพวกบักเหลืองพวกมันมาแห่นผีหัวหล่อนอยู่ป่าช้าโคกเหล่างามันเป็นพวกแม่แหลงไปอยู่ที่ไหนฝนฟ้าไม่ตกเลยจงให้มันพากันหนีถ้าพวกบักเหลืองไม่หนีไปภายใน 3-4 วันนี้ต้องถูกค้อนฟาดที่หัวและก็ได้มีการเขียนหนังสือปักสลากบอกให้หนีถ้าไม่หนีจะเอาลูกทองแดงมายิง เวลาไปบิณฑบาตก็ไม่มีใครยินดีใส่บาตรให้ฉันจนพระอาจารย์สิงห์ภาวนาคาถาอุณหิสวิชัยว่าแรงๆไปว่า ตาบอดหูหนวกปากเป็นใบ้ไปตามทางบิณฑบาต แต่ก็มีแยกไปบิณฑบาตตามตรอกตามบันไดเรือนจึงพอได้ฉันบ้างทั้งพระอาจารย์ก็มีการประชุมลูกศิษย์วันสองวันต่อครั้งก็มี ท่านได้ให้โอวาทแก่พวกลูกศิษย์ให้ได้มีความอบอุ่นใจไม่ให้มีความหวาดกลัวอยู่เสมอแต่ตัวข้าก็ได้อาศัยพิจารณากำหนดจิตตั้งอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ธัมโมหเวรคติธรรมจารึอยู่เรื่อยไป ที่วัดเหล่างาหรือปัจจุบันคือวัดป่าวิเวกธรรมพระปฏิบัติสัตธรรมชุดนี้ได้ประชุมตกลงให้แยกย้ายกันไปตั้งสำนักสงฆ์และวัดป่าฝ่ายอรัญญวาสีขึ้นหลายแห่งในจังหวัดขอนแก่นเพื่อเผยแผ่ธรรมเทศนาสั่งสอนให้ประชาชนละมิจฉาทิฏฐิเลิกจากการเคารพนับถือภูตผีปีศาจให้ตั้งอยู่ในไตรสรณาคมโดยได้แยกย้ายกันจำพรรษาอยู่ในปีพ.ศ. 2472 ตามสำนักสงฆ์ต่างๆดังต่อไปนี้ 1. หลวงปู่สิงห์พระอาจารย์ภูมิมีพระอาจารย์กงมาพระอาจารย์หลุยอยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าวิเวกธรรมตำบลโนนทันอำเภอพระลับจังหวัดขอนแก่น 2. พระอาจารย์มหาปิ่นพระอาจารย์อ่อนอยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านพระคืออำเภอพระลับจังหวัดขอนแก่น 3. พระอาจารย์ฝั้นพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านผือตำบลโนนทันอำเภอพระลับจังหวัดขอนแก่น 4. พระอาจารย์กึ่งพร้อมด้วยภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าชัยวันบ้านศรีฐานอำเภอพระลับจังหวัดขอนแก่น 5. พระอาจารย์ศรีลาอยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านคำไฮ ตำบลเมืองเก่า อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น 6. พระอาจารย์อุ่นพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านทุ่ง อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น 7. พระอาจารย์ดีพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านโคกโจด อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น 8. พระอาจารย์ซามาพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านยางคำ จังหวัดขอนแก่น 9. พระอาจารย์นินอยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าสุมนามัย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ในปีพ.ศ. 2473 ท่านอาจารย์กงมาได้จำพรรษาที่วัดป่าบ้านพระครือ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ร่วมกับพระอาจารย์มหาปิ่น พระอาจารย์เทศ พระอาจารย์ภูมี ปีพ.ศ. 2474 ท่านพระอาจารย์กงมาจำพรรษาที่ภูระงำ อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น กับพระอาจารย์ฟั่น ซึ่งก่อนที่จะมาที่ภูระงำนั้น ท่านพระอาจารย์ฟั่นได้มีอาการอาพาธมาก่อน และยังไม่ทุเลาดีนัก เมื่อพระอาจารย์ฟั่นมาจำพรรษาที่ภูระงำ อาการอาพาธเดิมก็เกิดกำเริบหนัก ท่านได้ภาวนาสละตาย จนจิตรวมสงบเวทนาดับ เหลือแต่เอกาจิตตังตลอดคืนยันรุ่ง ตั้งแต่ทุ่มเศษจนกระทั่ง9 โมงเช้า อาการอาพาธปวดเมื่อยก็หายไปหมด พ้นจากการทุกข์ทรมาน เบาตัวเบากาย สบายเป็นปกติ ออกพรรษาในคราวนั้น ท่านพระอาจารย์กงมา ลงจากภูระงำกับพระอาจารย์ฟั่น เที่ยวธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐาน เทศนาธรรมสั่งสอนชาวบ้านไปเรื่อยๆ จนถึงอำเภอน้ำพอง ซึ่งที่นั่นท่านได้พบกับพระอาจารย์สิงห์ พระอาจารย์มหาปิ่น และพระเณรอีกหลายรูป ซึ่งต่างก็เที่ยวธุดงค์กันมาจากสถานที่ที่จำพรรษาด้วยกันทั้งนั้น และที่อำเภอน้ำพองนี้เอง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เจ้าคณะมณฑลอีสาน ได้มีบัญชาให้ท่านพระอาจารย์สิงห์นำพระภิกษุและสามเณรในคณะของท่าน เดินทางไปจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเทศนาสั่งสอนพุทธบริษัท ซึ่งพระอาจารย์กงมาก็ได้ร่วมเดินทางไปกับคณะพระภิกษุสามเณรคณะนี้ด้วย เมื่อถึงจังหวัดนครราชสีมา หลวงชานิยมเขตได้ถวายที่ดินหลังสถานีรถไฟจำนวน 80 ไร่เศษให้สร้างเป็นวัด ซึ่งต่อมาก็คือวัดป่าสารวันนั่นเอง จากนั้นพระอาจารย์มหาปิ่นก็ได้พาหมู่ศิษย์อีกหมู่หนึ่งไปสร้างเสนาสนะที่ข้างกรมทหาร ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นป่าช้าที่สองสำหรับเผาศพผู้ที่ตายด้วยโรคติดต่อ เช่นอหิวาตกโรคและกาฬโรคเป็นต้น ให้ชื่อว่าวัดป่าสัทธารวม ในพรรษานี้วัดป่าสัทธารวมก็มีพระภิกษุและสามเณรรอจำพรรษาอยู่ด้วยกันรวม14รูป คือนอกจากท่านพระอาจารย์กงมาแล้ว ยังมีพระอาจารย์ฝั้น พระอาจารย์มหาปิ่น พระอาจารย์เทศ พระอาจารย์ภูมิมี พระอาจารย์หลุย รวมพระภิกษุ10รูป และสามเณร4รูป ภายในปีเดียวมีวัดป่าพระกรรมฐานเกิดขึ้น2วัด เป็นปฐมฤกษ์ของเมืองโคราช ออกพรรษาปีนั้นคือปีพ.ศ. 2475 พอเข้าเดือน 6 นายอำเภอขุนเหมสมาหารได้อาราธนาพระอาจารย์กงมา พระอาจารย์อ่อน พระอาจารย์ฝั้นไปจัดสร้างวัดขึ้นวัดหนึ่ง ใกล้สถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรง ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว ตั้งชื่อว่าวัดป่าบ้านใหม่สำโรง หรือวัดสว่างอารมณ์ในปัจจุบัน หลังจากสร้างวัดเสร็จแล้ว ท่านพระอาจารย์ฝั้นได้ธุดงค์กลับไปโคราช พระอาจารย์กงมาได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นี้3พรรษาจนถึงปีพ.ศ. 2479 ครับ และนี่ก็คือประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่กงมาจิรปุญโญในตอนที่3ครับ สำหรับในคลิปนี้คัมภีร์กัปสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและรับชม ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะครับแล้วเรามาฟังเรื่องราวของท่านกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ